นะครับ เริ่มแล้วนะฮะ FC นะครับเนาะผมก็จะให้สายไปสายมาดูทั่วๆกันเลยนะ FC ว่าใครเป็นไผนะ ผมได้เห็นทุกคนนะ FC นะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก
สู้ๆนะครับผูม
ล กหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
เริ่มแล้วนะ FC นะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย โยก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 
นะครับ
โยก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  ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮักหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ โยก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  โยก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 ราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจักปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
ภาพชัดเจนไหม FC
โยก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  โยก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 
ครับผมนะ
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำหลอกแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย
เบอร์ค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะนะ
ท่านเอ๋ยอ่อนลงนอละแม่นลงไหว
ชัดแจ๋วจ้านะครับชัดแจ่มจัน
สมใจ
ชัดแจ่มเลยนะฮะท้อได้แต่อย่าท้อชีวิตคนเราต้องสู้ให้ถึงที่สุดนะครับผม
ทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเพ่งรวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ FC สู้เพื่อแม่ ชาแนล นะ FC เนาะนะ ดูลุงพันธ์ไทยบ้านนอกมาใหม่ๆไม่ได้อะไรเลยแกยังอดทน จบไปแล้วนะเพลงอดทนสู้ชีวิตมาตลอดนะครับผม ก็จบไปอีกเพลงหนึ่งแล้วนะฮะ FC รออีกเพลงหนึ่งนะฮะ
จะเป็นชุดสีแดงๆ
คุณณภัทรภาพมัวครับนะฮะ แจ่มจันทร์ภาพชัดเจนไหมฮะหรือว่ามัวนะครับผม
อันนี้บอก
ภาพมัวไหมครับหรือว่าภาพมัวเหรอฮะ เดี๋ยวนะผมแจ้งนะเดี๋ยวยังไงนะเนี่ย ป้าแตนไม่รับยูทูบเบอร์ใหม่แล้วนะ ผมเนี่ยครับช่องใหม่นะครับช่องใหม่คือผมเองนะฮะคุณสายุทธปรากฏให้แล้วนะครับแมงทับพลูนะครับ นะครับเดือนนี้เป็นเดือนนะครับลำนะครับเพื่อส่งท้ายเนาะ นะครับเพื่อส่งท้ายนะครับ องค์ปู่ปาริจิตนะ FC นะครับผม
10 นิ้ว
โอเค
วันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่
ครับผมเนาะ
พ่อปาริจิตอุ้มชูให้
เพลงนี้อาจจะเป็นเพลงช้านะ FC การรำครั้งนี้ช้าๆนะฮะ
เฟื่องฟู สมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา
ชัดจ้าคุณยาดาสุมินชัดนะครับโอเคครับผม
กราบไหว้ ขอพร
คุณมาดีนะสวัสดีนะสาธุสาธุนะฮะ ก็เหลืออีกวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้เนาะนะครับการรำ3 วันนะ FC
โอ้ยน้อ
อย่าลืมฝากช่องด้วยนะครับสู้เพื่อแม่ ชาแนล นะ FC นะครับผม
ผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกนี้น้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกศา
ภาพสีไม่สด น่าจะอยู่ที่กล้องมือถือ ใช่นะครับถ้าภูไม่ได้รำหรอไม่ได้รำใน FC นะครับผม
ขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย
ไม่ได้รำนะ FC นะครับเขาเรียกจำนวนนะวันนี้ชาวบ้านอย่างเดียวนะฮะ
เจ้าเอ่ย
คุณยงน้องแม่น้องเลรำหรือเปล่า
โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนยอดเข้าใจออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา
แม่น้องเล ผมไม่รู้จักว่าคนไหนนะ FC
รัตนาผู้ลำลอง
หรือเป่าดูหน่อย หรือเป่าดู
โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้
ผมจะแพนให้ทุกคนนะครับว่าคนไหนนะ FC
นั่นบอนสูงทานเอ่ย เจ้าเอ
คน่ไหนนะ
ย
FC เห็นไหม FC นะ
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ
ไม่รู้ว่าคนไหนนะครับแม่น้องเลนะครับ
ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์